มีลมหายใจ แต่เหมือนตายทั้งเป็น อายกระเด็นตกทางหักน้อง มาเฮ็ดกันคักแท้ใจ พาคนไม่มา ห้อง ลงมือกันยองหัวใจอายนั้น มาปานแผ่นดินปีนบ่มีลางเขา อายต้องเจ็บปวดร้าวแบบสุดเฉียบพลัน คำที่เจ้าเว้ามาได้ยินแล้วอยากตายตรงนั้น บอกว่าเราจบกันอายมันไม่ใช่ คำว่าไม่ใช่
สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับเราติดตั้งกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับคนซื้ออยู่ที่กรุงเทพนะครับแต่สั่งให้พี่ชายอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ รับของนะครับผมมาดูนะครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ค่าส่งห้าร้อยทั่วประเทศนะครับเราส่งกันจริงๆนะครับลูกค้าไม่ต้องโอนเงินนะครับไม่ต้องมัดจำนะครับรับเงินปลายทางหน้าบ้านเลยฟังเสียงก่อนนะครับผมแล้วค่อยจ่ายเงินกันนะครับวันนี้เจอกับพี่ชายเลยนะครับสวัสดีครับสุดยอดนะพี่เสียงโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเสียง <laughs> ครับผม
ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม รอเธอที่สมิลา
โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ ตัวนี้บลูทูธได้เลยนะครับพี่ถ้าตัวเนี้ยมันจะมีช่องรองรับพวกมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์พวก อี คิว อะไรพวกนี้เอามาแต่งเสียงอีกได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเสียงสดๆออกมาจากบลูทูธปีเราถือว่าใสปิ้งเลยนะครับตัวนี้โอเคยังไงโทรเข้ามานะครับ เราส่งกันยันเมษาเราไม่หยุดนะครับผมสิบสี่เมษาเราก็ส่งนะครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องพี่พจน์ยโสนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับผมเสียงที่ลอยมาจากปั๊มน้ำมันนะครับอ่าน่าจะอยู่ที่บ้านโศกหมูนะครับผม อ่าหนองหานอุดรธานีครับผมอันนี้พี่เขาอยู่ชลบุรีนะครับสั่งมาลงที่บ้านนะครับ ไปดูนะครับว่าชุด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่าส่งห้าร้อย จะมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้
อยู่ทำกลางเกาะหมู เกาะแมวพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่ มา อยู่ที่สมิลาและคงต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ ให้เป็นตำนานว่าโอ้ ว่าโอ้ เออฉันนั่งรอเธอ อยู่ตรงนี้นะแสนนาน
ตัวนี้เบสสิบห้านะครับกลางสิบสอง แปดร้อยห้าสิบวัตต์แล้วนะครับ power ตัวใหม่นะครับตัวนี้บลูทูธได้เลยนะครับตัวนี้
เนี่ยชอบนะครับผมกับเพลงจาก ของอาจารย์และของผลงานเพลงเก่าๆนะครับในเวอร์ชันใหม่จากเราชอช้างมิวสิกชัยภูมินะครับผม
เดี๋ยวถามแฟนนะครับเสียงถูกใจนะครับผมตัวนี้ โอเคขอบคุณครับ ยังไงลูกค้าโทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่นะครับ
บ่ได้สา บานกะยานอยู่เด้อละฟ้า ฟาดเปลี่ยงลงมา ฟ้าพาบ่ว่าผู้ใด ยานถือกลูกลง
สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ
สันดอก
บ้านจ่าสิบเอกประยูนนะครับผม วันนี้ซื้อมาให้หลานชายเต้นนะครับเต้นเต้นเต้น เสียงที่ลอยออกมานะครับอยู่นู้นนะครับเขาขอ ขอเพลงมกรากุมภานะครับเป็นรีมิกนะครับพี่พจน์ ติดตามพี่พจน์มานานนะครับสั่งวันเดียวได้เลยนะครับตัวนี้ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับหมื่นสามพันห้าร้อยเก็บเงินปลายทางห้าร้อยนะครับมีอะไรบ้าง เต้นหน่อยได้ไหมครับเต้นให้หน่อยได้ป่ะเต้นให้ดูหน่อยได้ป่ะ <laughs> นะครับตัวนี้เราจะแยกกลางแยกเบสนะครับตัวนี้นะครับเบสเราก็เด้งด้านหลังเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเรื่องเบสอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าเร่งแรงๆมันจะสะเทือนอ่าลำโพงไอ้ของผมมันจะแตกนะครับเดี๋ยวผมเปิดพอพอประมาณนะครับตัวนี้ โอเคนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้บลูทูธได้เลยนะครับลูกค้ามีไมค์ด้วยนะครับตัวนี้ เสียงถูกใจนะครับถูกใจไหมถูกใจนะยกนิ้วโป้ให้หน่อยได้ไหมครับถ้าถูกใจขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณนะครับถูกใจนะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เพราะทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์โตโยต้าไอศูนย์โตโยต้าศูนย์คูโบต้านะครับที่จังหวัด มุกดาหารเนาะครับผม เสียงที่ออกมาเสียงหลังคามันลั่นนะครับลูกค้าตรงนี้นะครับมันอยู่ในอยู่ในใต้อาคารนะครับเบสเราจะวิ่งรอบทิศทางแล้วก็ ขึ้นหลังคา นะครับลอยรอบทิศทางนะครับตัวนี้นะครับ ชุดนี้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทบวกค่าส่งนะครับห้าร้อยบาท
เจ้าอยู่บ้านเก็บกินเด็ดได้เจ้าอยู่บ้านเก็บกินเด็ดได้แก้มที่เขาคือตัวนั่นแน่นอนใจใจห้องจะเป็นหัวควันใจใจใจห้องจะเป็นหัวควันใจท่านบุญลายไม่เป็นผู้น้อง
ฝั่งนี้ผมเล่นกลางนะครับฝั่งนี้ผมจะเล่นเบสเสียงก็คือที่มันไม่แน่นเพราะมันหลังคามันเป็นเมทัลชีตนะครับลูกค้า ของเรามันจะบิดซับอยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้จะปรับเฮิร์ตได้นะครับเรื่องหลังคานะครับเรื่องเบสนะครับ โอเคนะครับลูกค้า กลางนะครับมาปรับด้านหน้า
ต้องหาคนเก่งน้ำแก้มกับแป้ง
เพิ่มมาตามใจชอบนะครับอยากได้แหลมมากกลางมากนะครับตัวนี้นะครับความใสปรับจูนได้เลยนะครับ
ใจลอยใส่สองหัวแก้มใจลอยใส่สองหัวแก้มในแต่แนมแล้วมันละยายเก็บหัวบ่อยหัวนอกใจเก็บหัวบ่อยหัวนอกใจ
โอเคนะครับยังไงโทรเข้ามาครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ สิบสี่เมษายนเราก็ยังส่งอยู่นะครับลูกค้าอันนี้ เสียงถูกใจนะครับนี่เจ้าของเลยนะครับถูกใจนะครับพี่โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับเราอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับอีกหนึ่งอำเภอนะครับที่เรามานะครับ ตัวนี้เราจะอยู่ที่ บ้านบ้านเทิงเชิงชุมนะครับอำเภอพันพันพันนานิคมนะครับจังหวัดสกลนครนะครับผม เสียงที่ร้อยออกมานะครับหมื่นสามพันห้าร้อยบวกค่าส่งห้าร้อยบาทนะครับยังทันนะครับลูกค้าโทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่นะครับไม่เก็บเงิน ก่อนนะครับไม่มัดจำนะครับเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านอย่างเดียวนะครับบริษัทเราเดี๋ยวไปดูนะครับที่นี่ จะถูกใจพี่เขาแค่ไหนนะครับ
เหลือเพียงตัวฉันและทิวต้นบางบางที่อยู่ทำกลางเกาะหนู เกาะแมวพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา ผู้ที่สมิลาและคงต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ ให้เป็นตำนานว่าโอ้
ตัวนี้มีบลูทูธนะครับ ยู เอส บี ได้นะครับไมค์ได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็น power หน้าใหม่นะครับไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้า
ตรงนี้นะแสนนา
อำเภอพนานิคมนะครับอ่าเสียงถูกใจนะครับพี่สุดยอดนะครับขอบคุณครับ
บ่ได้สาบานกะยานอยู่เด้อละฟ้า ฟาดเปลี่ยงลงมา ฟ้าพาบ่ว่าผู้ใด ยานถือกลูกลง สันดอกใกล้คนหลายใจ มาบมาบเหลื่อมมายามใด หัวใจแทบหล่นลงดิน อยู่ใกล้คนตัวเสียวหัวตัวเองขนาด เห็นแสงฟ้าฟาดหวาดเสียวย่านควันหินหิน ยอมรับว่ายานสาบานตอนฝนตกริน ตกใจยามใดได้ยินย่านแหงย่านแสงลงมา สา บานกับไผให้กันไว้